กูว่ามึงหยุดเถอะเพลง กูเห็นนะว่ามึงตอแหลอะ
ฟูจิพูดถึงเรื่องอะไรหรอ
ต้องให้พูดด้วยหรอ ก็เรื่องที่มึงทำตัวอ่อนแอทำตัวน่าสงสาร เพื่อให้เพื่อนโหวตให้มึงกลับบ้านไง
หมายความว่าไงอะ เรายังไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยนะ
อ๋อเหรอ แต่เมื่อกี้กูเห็นนะว่ามึงทำอะไรอะ อยากให้เพื่อนสงสาร จนยอมเจ็บตัวเลยเหรอ ไหนกูขอดูแผลหน่อย
ฟูจิปล่อยเราเจ็บนะ
อยู่นิ่งๆเจ็บแล้วมึงจะทำทำไม
ฟูจิปล่อยฟูจิเรา ฟูจิเราเจ็บนะป้า ฟูจิ
อยู่นิ่งๆ
ฟูจิ
เฮ้ยฟูจิทำไรอะหยุด เป็นไรหรือเปล่าเพลง แกทำแบบนี้ทำไมวะ เพลงเขาไม่สบายอยู่นะเว้ย
ไม่สบาย ป่วยเป็นโรคตอแหลมากกว่า บิว นี่แกดูไม่ออกเหรอว่าอีเพลงมันตอแหลอะ
ฟูจิโกรธอะไรเราหรอ เราไปทำอะไรให้เธอ
ยังไม่เลิกตอแหลอีก
ไปกันเถอะเพลงอย่าไปสนใจฟูจิเลย
อย่าคิดว่าจะตอแหลไปได้ตลอดนะเพลง สักวันต้องมีคนรู้สันดานจริงๆของมึง